สวัสดีฮะ เช้าอันสดใส
คือใครเป็นหมาป่าเอาคนละเกม
มีมี
แล้วพี่ก็พูดช้าแก
ผมเป็นผีนะ
เอายิงเลยนี่ยิงเลยยิงเลยมันไม่มีปาเนี้ยยิงเลย
ผมเป็นผีนะ
ยิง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 
จริง
อ่ะยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยน้อง
กดกดอันนี้
ชายแต่แต่แต่อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งยิงพี่ไว้ชีวิตพี่ก่อน
เนี่ยยิงยิงยิง
คนเรามันเชื่อใจรู้หน้าไม่รู้ใจไงท้ายเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนดีแต่จริงๆเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เฮ้ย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 ใจเย็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ยิงจริงด้วยเมื่อกี้โดนฆ่ามาด้วย
น้องน้องชายใจเย็นๆพี่มาเอาของดี เอ้า ก็คุณไปยิง object ใครวะน่ะ จะเอากล้องตรงนี้เอ้ยไอ้ไฟฉายตรงนี้
เลือดหาย
เอาเลือดหายใครใครอยู่ตรงนั้นครับเมื่อสักครู่
โอ้ หนูเข้ามาก็ไม่เหลือใครแล้วอะน่าจะแบบเกิดแล้วกินเลย
เฮ้ยดวงดีเกิน
เสานั้นพี่ไม่ได้เป็นคนกินนะถึงแม้ว่าพี่จะเป็นผีก็ตามพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เป็นคนกิน
เอ้ย เอ้ย ตอนนี้เลือดหายอีกนะตอนนี้เลือดหายอีกนะ
อ่าเรียบร้อยกินไม่หยุด
ตรงไหนตรงไหนน้องชาย
เต็มระบบนะอันนี้เต็มระบบจัดเลยนะ
โอ้โห
เอ๊ะ
เนี่ยพี่อันใครเอาไปใครใครเล่นไม่รู้เนี่ยพี่อันพี่อันมานี่พี่อันถอยหลังมานี่เนี่ยมีคนกดไป
ไปไหนมาน่ะ
เครื่องพังนะเครื่องพังยับเลย
แต่ไม่เอา
ไม่แต่แต่ถึง
นะโอ้โห
กดอันไหน
แม้ว่าผมจะไม่ค่อยถูกกับมะเขือแต่มะเขือกับผมยืนยันกันเองได้นะว่าผมเกิด
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เออ
ที่
เอ
ที่ห้อง
ใช่ใช่
อ
มืด
ใช่เกิดคนละเกิดข้างๆกันแต่ว่าถุงนั้นไม่ได้กินถุงแรกอะ
โอ้ยเฮีย เละเฮียเลยนะ
ใช่ผมผมไม่ได้กินผมเป็นผีแต่ผมไม่ได้กินถุงนั้นไง
ไม่มีคนพังของด้วยเนี่ย
ไอ้ถุงพวกนั้น
เนี่ยมีคนพังของด้วยเนี่ย
ทิ้งไว้แล้วอ่ะเฮียเละเทะเลยอ่ะ
นี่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 ผมผมกับมะเขือยืนยันกันเองได้ครับ ไปน้องชาย
เอ้ย กูไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรกูไปหาไฟฉายก่อนแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
ไม่ไว้ใจเหรอ
เฮ้ยน้องชายเอ็งเอ็งเชื่อว่าพี่เป็นผีเปล่าเอ็งเชื่อว่าพี่พูดจริงนะนี่
ไม่เชื่อใครเชื่อตัวเองได้ไหมผมบอกขอว่าว่าผมไม่เชื่อใครเลยพี่
ผมไม่ได้ของอะไรเลยนี่
ฟาร์มดิ
มัวแต่มัวแต่กินเลือดหรือเปล่า
พี่มีของพอกินได้พอพอกินอะไรพอพอใช้ได้ละ
เออโหยับไป พอแค่
พอกินพอกิน
หลุดยับเนี่ยหลุดยับ
ไอ้ผู้พันไม่พูดเลยผู้พันเป็นผีป่ะน่ะ
พอกินพอใช้
ไม่ได้เป็นก็
ผู้พันเป็นผีวะ
เออ
กำลังหาของอยู่เนี่ย
จริง
ฮันแน่
เพื่อช่วยทุกคน
เฮ้ยแต่เขา เออแต่เขา
เ
แต่เขาหาของเขาคุยกันนะเว้ย
หาของหรือหากิ่นหาของหรือ
ฮันแน
อืม
หากิน
เราต้อง
ไอ้แล้ว
ทำ
เงียบเข้า
น้องพึ่งอยู่ไหนวะ
ทรงดู
ไว้
เงียบแปลกๆวะ
เออเฮ้ยมีแต่คนเงียบเว้ยตอนนี้เฮ้ย
แต่มันมีอยู่คนหนึ่งอะที่แบบผมเรียกแล้วก็ไม่หันไม่คุยด้วยอะ
อะไรพึ่งว่าไง
หนูจะเงียบจะอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้หนูหาใครอ๋อเจอแล้ว
วิญญาณลายกาลัง
อะไรเป็นไงพึ่งโอเคไหม
โอเคโอเค
ขอร้องอย่าเพิ่งกินกันผมขอเล่นหน่อย
เฮ้ย โอ้ย แล้วกูมาจังหวะนี้แล้วกูมาไง
โหเละ
ใคร
อ่า
ใครกระทืบผม
แม่งแปลงร่างยับไอ้เหี้ยกลางวง
แล้วก็มะเขือปะ
ใครกระทืบใครแปลงร่างต่อหน้าพูดมาให้ดีโหล
มะเขือตายมะเขือตาย
มะเขือตาย
มะเขือตายต่อหน้าเลยเหี้ยจัด
อ้าว
ไอ้ไอ้ผู้พันเมื่อคืนเองอยู่ด้วยกันปะ
ไอ้ผู้พันเปล่า ไอ้เหี้ยเต็มระบบเลยไม่เห็นไอ้นี่เลยในกลุ่มเลยเมื่อกี้
อยู่ ผมเห็นคนที่ถือไฟฉายแล้วแปลงร่าง
ไฟฉายยังอยู่นี่
ไฟฉายมะเขือแล้วไอ้เหี้ยไฟฉายมะเขือ
มะเขือเป็นคนถือ
ไม่ใช่แล้วมันนี้ไม่ใช่แล้วมะเขือมันคือถือไฟฉาย
มี แล้วอ่ะแล้วพี่จ๋าก็ถือ
มะเขือถือไฟฉาย
พี่พี่ไปผูก
อ่ะ
อ่ะถือแต่ว่าจะหมดแล้ว
อ่ะ
นายขอขอขอสแกนขอสแกน
ไฟฉาย เฮ้ยใครพุบไอ้เจโดได้บ้าง
อ้าวยับไอ้เหี้ยกูไม่มีประโยชน์แล้วเอาไปละโอเค
เฮ้ยผู้พัน
อ่ะเหยียบเดี๋ยวสแกนเอง
อ่า
มามา
หนูหนูสแกนใคร
ให้สแกนใคร
ผู้พันผู้พันผู้พัน
สแกนผู้พัน
เฮ้ย ผมได้ไง แต่กันจ่านู่นผมว่าจ่า
พี่พึ่งพี่พึ่งว่าสแกนใคร
ผู้พันอ่ะ
สแกน
เฮ้ย
สแกนใครพี่พึ่ง
สแกนผู้พันก็ได้แต่ไม่รู้สึกมันตีเป็น
อ่ะ เออ อ่ะ
เอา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 ไงเอาไงอยู่
อ่ะที่สองคนแล้ว
แต่เอา
ด้วยกัน
อ่ะ
ผู้พันเอาผู้พัน
อยู่ด้วยกันอันตรายตอนสแกนมันอันตราย
อ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเอาพี่ชายกูดีวะ
แล้วสองคนอ่ะ
เอาผู้พันดีกว่าผู้พันมันน่าสงสัยสุดแล้วอ่ะ
อุ้ย อะไร
ตอนที่มันไม่อยู่เลือดมันหายหูดราวเลยนะ
สแกนเจ็ดโดได้ไหมเจ็ดโดแล้วเจ็ดโดมันถ้าใช่ก็จะได้ดี
ชัดเจน
ไอ้ไอ้เจะต้องเป็นจริงไหม
เจ็ดโด
ไอเจโดเป็น
เจ็ดโด
วิ่งครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มาดิ
ไอเจโดอยู่ไหน
เจ็ดโด มาด
ห้าสิบิสี่วิ
ผ่ายแล้วอันอัน
เอาหลังนะครับไม่ได้อยู่หน้านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
วิ่งวิ่ง
ทำไมแบบว่าไม่ไม่มีของอ่ะ
้ เดี๋ยวนะ
เอาเอาหลังหันมาหันนะงงงง งงหลังครับหลัง
เฮ้ยแล้วหนีอ่ะ
อะไรกันวะเนี่ยวันนี้เราเล่นอะไรกันเนี่ย
จับผีเก่งนะเนี่ย
อยู่นี่ อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน กำลังไปกำลังไป
เอ้า
เอา
เอา
อ่าพี่ตาใช่ไหม
โอ้โห เอาเลยจังหวะนี้แหละ ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด อยู่ไหนกันน่ะ
รีฮ่า ขออนุญาตออกล่า
ยังไง ยังไง
ยัง
ยังไง
อ่า
ไงยังไง
อ่า อ่าผมอ่าผมยอมให้ก็ได้อ่ะ
ยังไง
เออว่ายนอนสอนง่าย
ให้มันรู้เรื่องกันวะ
สบาย แม่งอิ่มอร่อยที่ริมบึงจ้ะ
ไหนไหน ย่อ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 กระโดดกระโดด
อ่าผมยอม
กระโดดกระโดด อ่ะร้องเพลงช้างด้วย
โอ้ ผมร้องไม่เป็นนะดิ อ่ะ
เอ้ยมีเข็มมีอะไรหรือเปล่า นี่ดีแบ็กก่อน
ทรมานจ้า
You win.